โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้เทคนิคการใช้อาวุธหมัดแล้วก็ดาบเดี่ยวนะ ปกติ ถ้ามีใครถามผมการใช้อาวุธต่างๆเนี่ย ผมมักจะส่งคลิปฝรั่งหรือคลิปคนญี่ปุ่น คลิปต่างประเทศให้นะ เพราะว่ามันเป็น part ที่ผมก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ ไม่กล้ามาสอนกัน มักจะส่งลิงก์ของต่างประเทศให้นะแต่ว่ามีเพื่อนหลายคนที่มีอุปสรรคทางกำแพงภาษา แล้วก็ ถามกันเข้ามาเยอะ ผมก็เลยจะแชร์เทคนิคที่ผมใช้ประจำแล้วกัน นะ เพราะผมก็ยังไม่ได้คล่องมาก เทคนิคที่ผมใช้บ่อยนะ ในหมัดเนี่ย ผมมักจะใช้ skill ประมาณนี้นะ คือ 1 กด R1 ตอนขีเพานะ เป็นการกระแทกนะ เอาไหล่ชน แล้วก็ตามด้วยสามเหลี่ยมนะ L1 สี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นไหล่ชน แล้วก็เตะหมุน นะฮะ แล้วก็สี่เหลี่ยมตามด้วยสามเหลี่ยม นะ แต่ละท่าเวลาใช้ให้กดคีเพาเป็นตัวเชื่อมด้วยการ Rising Gale ก็คือกดคีเพาแล้วดันไปข้างหน้านะ มันก็จะเป็นการต่อ combo กันเอง ท่าพวกนี้ผมจะใช้เป็นตัวเปิดในต้น fight นะ เพื่อลดคีศัตรู พอศัตรูคีหมดเนี่ย เราค่อยไปเปิดการโจมตีด้วยท่ารัวยาวๆนะ ก็คือผมจะใช้ Beyond Infinite เนี่ย มันจะเป็นการกด ในการ์ดสูง L1 สี่เหลี่ยม แล้วกดสี่เหลี่ยมตามอีก 4 ครั้งให้ถูกจังหวะ ซึ่งมันจะเป็น 1 2 3 4 แต่ว่า ถ้าเราทำจะกดให้ถูกวิธีมันต้อง 1 2 3 เนี่ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วก็ครั้งที่ 4 เนี่ยห่างออกเป็น เพื่อนๆลองจำว่า 1 2 3 4 1 2 3 4 เนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกใช้กัน อันนั้นนะ อันนี้ Reckless Charge นะ แล้วก็ Spinning Kick แล้วก็ Fracture 4 แล้วก็ทุกครั้ง ที่การโจมตีเสร็จให้ต่อด้วย R1 เป็น Rising Gale อย่างเงี้ย โอเคเนาะ แล้วก็ Beyond Infinite นะ ให้ทำอย่างเงี้ย L การ์ดสูงนะ L1 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมซ้ำๆ4ครั้ง ให้ถูกจังหวะ เท้าเราจะเป็นเรืองจังหวะที่เรืองแสงนะ ตอนที่เราเตะกวาดนะ คอยดูนะ ผมไปกดดูให้ทีหนึ่ง ให้ดูทีหนึ่งก่อนนะ เนี่ย จังหวะสุดท้ายที่เราเตะเนี่ย เรากด มันจะมีสีเรืองแสงมาดูฮะ ตอนที่ ให้เรากดจังหวะนั้น มันจะเป็นการต่อคอมโบ เรามาดูกัน ประมาณเนี้ย คราวนี้พอเรา กด 1 2 3 4นะมันถึงจะติดหมดผมก็ไม่ค่อยคล่องหรอกติดบ้างไม่ติดบ้างเราลองไปฝึกกันดูแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้นะฮะกด4ครั้งนะ ยิ่งเรากดต่อเนื่องมันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะ เร็วขึ้นด้วยเพื่อนไปฝึกกันดู <laughs> ผมก็ยังไม่ค่อยติดเลยเอาดูนะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้ง ประมาณนี้ มันจะดังถ้ามันถูกมันจะเสียงดังปิ้งขึ้นมาละ อันนี้ถูกติด4ครั้ง ถ้าถูก4ครั้งมันจะประมาณเนี้ย1 2 3 4นะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันจะถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็เว้นจังหวะแป๊บหนึ่ง โดยครั้งแรกก็คือ การเตะในแนวขวางและมีสี ประมาณนี้ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นถึงตาดาบเดี่ยวนะ มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เบื้องต้นนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะ สำหรับดาบเดี่ยวเนี่ย มีท่าหนึ่งที่ ไม่เหมือนอาวุธอย่างอื่นนะ เป็นท่าพิเศษเลยนะฮะ เราสามารถกดวิ่ง แล้วก็กด X แล้วก็กลับมาวิ่งทันทีนะ กด X วิ่งอย่างเงี้ย แล้วก็กดสี่เหลี่ยม แล้วกลับมากด X ทันทีนะ เทคนิคของผมก็คือเอาโคนนิ้วโป้งเนี่ยกดที่ X นะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตรงปลายนิ้วโป้ง แล้วก็กลับมาลงน้ำหนักที่โคนนิ้วโป้ง โดยที่ไม่ต้องยกนิ้วอะนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ มันเป็นอย่างนี้ มันโจมตีไม่แรงนะ แต่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้เร็ว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเข้าไปตอดศัตรูหรือตอดบอสได้โดยที่ศัตรู ตีเราไม่ทันฮะแบบนี้ เพราะว่าตอนที่มันติด ท่านี้ เรามักจะเป็นอมตะนะ วิ่งไปอย่างนี้นะ อย่าลืมนะฮะ เอาโคนนิ้วโป้งกด X นะ แล้วก็ปลายนิ้วโป้งลงน้ำหนักที่ สี่เหลี่ยม แล้วก็กลับมากด X นะ อันนี้เป็นท่าเฉพาะนะ มีเฉพาะในดาบเดียวนะ ท่าอื่นทำไม่ได้นะฮะ คราวนี้เรามาประยุกต์อีกท่าหนึ่งนะฮะ ท่านี้มันท่านี้ค่อนข้างดีอะ แต่ว่ามันตีเบานะฮะ คราวนี้ เราใช้เทคนิคนี้นะฮะ ใช้กาดสูงวิ่งไปมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรากด X มันจะเป็นกิ้งนะ เรามีเทคนิคก็คือเวลาเรา วิ่งไปด้วยกด X พอเรากดสี่เหลี่ยม ให้เราเปลี่ยนมาเป็นกาดล่างทันที แล้วก็กด X อีกทีหนึ่ง มันจะเป็นแดชเหมือนกาดล่าง แต่ว่าตีแรงเหมือนกาดสูง นะ คอยดูนะฮะ แบบนี้นะ ตอนที่เรากดสี่เหลี่ยมเป็นการตีนะ ตอนที่เราวิ่งไปแล้วกดตี แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกาดล่าง แล้วค่อยกด X คอยดูนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ นะ เราก็จะสามารถตีแรงเหมือนกาดสูง แต่ดอทได้เหมือนกาดล่าง เพื่อต้องลองฝึกบ่อยๆ น่าจะได้ชิน กาดสูงวิ่งไป กดสี่เหลี่ยมตี ในขณะที่กำลังจะตีนั้น เปลี่ยนมาเป็นกาดล่าง แล้วก็ค่อยกด X คอยดูนะฮะ เดี๋ยวไหมเอาใหม่ ดูนะ ที่เปลี่ยนไม่ทัน เอาใหม่ การ์ดสูง กด ดันไปข้างหน้ากด X กดวิ่งอ่ะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อตี พร้อมกับเปลี่ยนมาเป็นการ์ดล่าง แล้วก็ค่อยกดแดชด้วย X อันนี้เราค่อยไปฝึกกันฮะ ฝึกให้ชินฮะ เราจะแดชได้มีความรวดเร็วเหมือนการ์ดล่าง แต่ว่าเราจะตีหนักเหมือนการ์ดสูงนะ โอเค ผมเปลี่ยนสกอร์นิดนึง จะได้เร็วๆ <laughs> ประมาณนี้นะ เป็นท่าพิเศษที่มีเฉพาะดาบเดียวนะฮะ กดแดช แบบนี้ แล้วยังมี Animation Cancel อันนี้น่าจะ พอรู้กันบ้างแล้วนะฮะ นะ กดการ์ดล่างนะฮะ กดสี่เหลี่ยม ไอ้กด L1 เป็นการตั้งการ์ดนะฮะ แล้วก็กด X เป็นการหลบออกซ้ายออกขวานะฮะ แต่แทนที่เราจะกด X อย่างเดียวให้เรากด X R1O ติดกันนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้เราหลบได้ไวขึ้นฮะ L1 กด X จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้ากด X R1O ติดกัน เอาไปทางนี้ มันจะเขาเรียกว่า Shell Cancel นะ เอ้ย Animation Cancel นะ มันจะสั้นกว่า ถ้าเรากด X ธรรมดามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรากด X มันจะสั้นกว่า นะ ให้เรากด X R1 แล้วก็เลื่อนนิ้วโป้งมา O นะ อันนี้หลายๆคนคงรู้แล้ว นะมันจะทำให้เราเร็วขึ้น ประมาณนี้ ตลกดี นะ ทบทวนนะฮะ ดาบเดี่ยวมี3ท่าแล้วนะ กดวิ่งแล้วแดชตีนะ กดวิ่ง X สี่เหลี่ยม X X สี่เหลี่ยม X แล้วก็การ์ดสูง X สี่เหลี่ยม X X สี่เหลี่ยม R1 X <laughs> งงไหม กด X สี่เหลี่ยม R1 X แบบนี้ โอเค ไปฝึกกันนะฮะ แล้วก็ ท่าที่3 Animation Cancel ตัวนี้ โอเค อ่ะ 3ท่าแล้วนะฮะ คราวนี้ skill ที่ผมใช้บ่อย ก็จะ skill มันก็จะมี2ชุดนะ ชุดแรกเป็นการทำจังหวะลดคีศัตรูนะ แล้วก็ชุดที่2เป็นชุดที่เวลาศัตรูขี้หมด เรา burst damage มักจะเป็น combo ยาวๆ ท่าที่มันใช้ยากๆอ่ะ ใช้ตอนที่ศัตรูตั้งท่าไม่ได้ จะปลอดภัยนะฮะ ชุดแรก มี skill อะไรบ้างที่แนะนำนะฮะ ก็คือ สวอต ดิซอส <laughs> ออกเสียงผิดตลอด Sword Discernment นะฮะ อันนี้เป็นการ นี้ท่านี้ค่อนข้างดีเพราะศัตรูจะติด mini stun นะฮะ ตัดจังหวะศัตรูได้ดีนะฮะ แล้วก็ซอสคิเนี่ย ลดคิศัตรูเป็นวงกว้างนะฮะ โดนลุมก็ใช้ได้นะฮะ แล้วก็พวกแมงมุมที่วิ่งตามพื้นเตี้ยๆเราตีบางทีไม่ค่อยโดนอ่ะ ท่านี้ก็ ทำได้ ปลุกศัตรูที่ล้มอยู่ลุกขึ้นให้มันเรามาตีได้นะ บางทีเราไม่อยากแทงอ่ะ อีกท่าหนึ่งก็คือ Heaven Flash เนี่ย ก็จะเป็นท่าที่ค่อนข้างเร็วนะฮะ ตัดจังหวะศัตรูได้ เอาไว้ท่าเปิดนะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น ท่านี้คลิกนะ damage ไม่เยอะแต่ลดคลิกได้มากนะฮะ ดูนะฮะ มีท่าคลิก Heaven Flash นะ ซอสคิ แล้วก็ซอส Discernment นะ 4ท่านี้นะฮะ ทำเพื่อลดคิศัตรูนะฮะ เดี๋ยว คราวนี้มาดูท่าที่ทำ damage ได้สูง แต่ก็ใช้ยากนิดนึง เอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูขี้หมดของดาบเดี่ยวนะ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน นะ ท่าแรก ก็คือ EI Quick Draw แน่ละ นะฮะ กด R1O ค้างไว้ชาร์จตีจะแรงขึ้นนะฮะ อย่างนี้นะ ท่าที่2 Blue Moon ก็คือท่านี้ นะ กด L1 กาดสูง L1 สี่เหลี่ยมค้างไว้ พอดาบขึ้นมาตั้งตรง แล้วก็กดสี่เหลี่ยมซ้ำอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นฟันออกไป อย่างนี้นะฮะ นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ Night Rain นะ อย่างเงี้ย อันนี้ผมจะใช้3ท่านี้ในการทำ damage เวลาศัตรูขี้หมดนะ คราวนี้มันมีเทคนิคหนึ่งนะ ตอนที่เราใช้ Blue Moon อ่ะให้เรากดคีย์เพาแล้วชาร์จตีได้นะ มันจะแรงขึ้นอีกนะคอยดูนะ ในหลอดผมจะขึ้น buff damage 2อันนะฮะดูนะฮะ อันนี้ไม่ทันเร็วไปนิดนึง เร็วไปนิดนึง กดสี่เหลี่ยม ให้คิกลับมาใกล้ตัวใกล้ๆเอวเรามันจะขึ้น2ดาบถ้ามันถูกต้องนะฮะ อย่างเงี้ย มันจะได้แรงขึ้น2ต่อฮะคอยดูนะ รอให้คีเขาใกล้จะถึงตัว ก็จะขึ้น2ดาบ อันนี้ผมกดเร็วไป คอยดูอีกทีหนึ่งนิดนึง ขึ้น2อันนะ อันนี้ก็รอให้ดาบ ตั้งหัวนิดนึง ดาบเป็นเส้นตรง แนวดิ่งมันก็จะใช้บูมูลได้ เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ซ้ำอันนี้อีกได้ เห็นไหมต่อเนื่องกันนะฮะ ผมก็จะได้ buff Night Rain ที่มี buff ดาบ Blue Moon ด้วย คอยดูนะฮะ อันนี้ ชุดนี้สำหรับศัตรูที่ขี้หมดและยืนเป็นเป้านิ่งนะ อีกท่าหนึ่งก็คือท่านี้ R1O EI ปกติเราต้องเก็บดาบก่อนแล้วก็ชาร์จตีแต่มันมีเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เรา ฟันได้ไวขึ้นนะก็คือเก็บดาบได้ไวขึ้นให้เรากด R1O พร้อมกับขยับตัว อย่างเงี้ยนะเนี่ยมันจะเก็บไวขึ้นฮะ ดาบสูง เอาดาบเก็บเข้าไปเอาดาบออกมา เอาดาบเก็บเข้าไปก็คือ R1O นั่นแหละ R1O แล้วก็ขยับตัวนิดนึงอ่ะมันจะ cancel animation อ่ะไม่ต้องเสียเวลาชักเข้าชักออกคอยดูนะ เอาดาบออกมาเก็บดาบเข้าไปเอาดาบออกมา เก็บดาบเข้าไปเอาดาบออกมาเก็บดาบเข้าไป เราจะใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยในการชาร์จ EI Quick Draw โดยที่ไม่ต้องเสียเวลา เก็บดาบ แล้วก็ชาร์จ ให้เรา R1O เพื่อเก็บดาบโดยการขยับตัวนั่นแหละสมมติเราตีปุ๊บ แล้วก็ R1O อีกทีหนึ่ง ให้มันเก็บดาบแล้วเราก็ชาร์จอีกทีหนึ่ง เก็บดาบแล้วก็ชาร์จอีกทีหนึ่ง แล้วก็เก็บดาบแล้วก็ชาร์จอีกทีหนึ่งเก็บดาบ ไม่งงนะ ชาร์จตี R1O ค้างไว้ แล้วก็เก็บดาบด้วยการ R1O พร้อมขยับตัวนิดนึง แล้วก็ R1O อีกทีนึง มันจะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราจะค่อยๆทำเร็วขึ้นนะ R1O เก็บดาบ R1O เก็บดาบแล้วก็ R1O ทำ3ครั้ง สมมติเรา R1 R1O เก็บดาบด้วย R1O พร้อมกับขยับตัวแล้วก็ R1O ซ้ำอีกทีนึง นี่เป็นการฟันครั้งที่2ได้เร็วขึ้น จะช้านะไปพร้อมกัน R1O ฟัน R1O ขยับตัวไปข้างหน้าเพื่อเก็บดาบแล้ว R1O อีกทีเพื่อเป็นการฟัน แล้วคราวนี้เรามาทำเร็วๆดู เราก็จะฟันใหญ่ได้ไวขึ้น อันนี้ต้องไปฝึกนะฮะเพราะว่า ผมก็ฝึกนานเหมือนกันแล้วก็ยังทำไม่เป็นเลย <laughs> ทำติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ เพราะว่า EI เนี่ยถ้าใช้คล่องมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้อันนี้เป็น3ท่าหลักในการทำ damage นะ คราวนี้ เรามาทบทวนไปพร้อมกันนะฮะ เริ่ม fight นะให้เราลดขีดศัตรูด้วยการสอดคี สอดคี สอด death segment ทีฟนะฮะแล้วก็ heavy flash นะ heaven flash นะ หลังจากนั้นพอศัตรูขี้หมด เราก็เอาเลยฮะ EI EI ซ้ำๆ EI ซ้ำๆ นะ หรือ พอศัตรูกี่หมด ก็จัดการด้วยบูมูล จัดการด้วยบูมูล หรือไนเลน คอมโบบูมูลกับไนเลนฮะ เรามาดู ทีละอันเนาะ เฟส2เฟสนะฮะ เฟสแรกก็คือลดคิ ด้วยการถีบ ซอสคิซอสเดซเซนเมนต์ เฮฟวี่แฟลตพอศัตรูคิหมด เติมธาตุเพื่อให้ศัตรูติด Confusion พอศัตรูติด Confusion ก็ burst damage ด้วย EI หรือ burst damage ด้วย Blue Moon combo กับไนเรน เรามาลอง ใช้จริงกันดู คราวนี้เรามาลองใช้ Blue Moon ด้วย ลองดูอีกทีหนึ่ง เฟสการเล่นดาบแบบ มาลอง ที่เราฝึกมาทั้งหมดเราจะเอามาใช้ กระโดดฟัน แจ๊สตีคราวนี้ Heavy Flame ลีด ซอสที่ โอ้คีมันรีคี มันรีคีไว้ ลดคีศัตรูไปเรื่อยๆนะฮะ Heavy Fresh Sword Descendant โอเค พอศัตรูคีใกล้หมดแล้วก็เติม Confusion ไปนะฮะ บูมูลไป ในเรนต่อ